นี่ไง มาแบบเกมทางสมองแบบไม่หนุกนะเว้ยผมชอบแบบเกมแบบเนี้ยแบบมันทำให้ผมรู้ว่าผมอะทำกันเนี่ย
ให้รู้ว่ามึงโง่หรือไม่โง่ใช่ไหม
มึงก็เหมือนกันเลยไอ้เฮียแม่งเอาหนวดเขาหนวดเขาวางให้สองตัวโอ้ไม่มันเลย
อ้าวดู
สิงโตสิงโต
สิงโตอะไร ช้างนี่เอา
อะไรอะไรใหญ่ที่สุดเออ
อะไรใหญ่ที่สุดในภาพเหรอ
มึง
เห็นไหมกูบอกไอ้ควายมึงควายเนี่ย
เอาช้างมันใหญ่ไม่ใช่เหรอ
ก็เกมปล่อยถูกไอ้สัตว์เออถูก
ไอ้เหี้ยเอา ก็ตอนมึงก็แค่แบบเมฆมาดิไม่ออก เออเห็นไหมง่ายอ่ะมึงคิดไม่ได้เลยแม่งเลยต้องบอกให้กูบอกก่อนเนี่ย
ลองครับกูรู้หมด
เออ
กูเป็นคนสร้างเกมนี้ด้วยซ้
แต่อาพี่บอกนะว่าบางอันอ่ะ บางบางอันอ่ะแม่งต้องเล่นในมือถือเว้ยแล้วเราใช้มือถือทำเนี่ย
ำกู
อะไรหมุนอะไร
หมุนหมุนนี่
เออไม่ใช่เกมไอ้สัตว์
ไม่หรอก หมุนว่าไม่หรอกแบบไม่ไม่ของคุณตัวช้างอะไรตู้เย็นเปิดฝา
เดี๋ยวเช้าเรียน
ฮะง่ายว่ะกากกว่าเกมอะไรเนี่ย
ง่ายไหมคือแบบแรกๆมันง่ายๆเว้ยหลังๆอ่ะมันเริ่มแบบมันหลังๆมันออนไลน์แล้ว
เกมดีเกมดีเออเกมเกม
สิ่งใดอยู่ใกล้เรามากที่สุด
ทีนี้ก็ร้อนมึงเห็นได้ไหมล่ะเห็นไหม
ก็ก้อนเมฆไง
มั่วมึงอะมั่ว
พระอาทิตย์อ่ะ พระอาทิตย์เอ้ย
อ๋อไอ้เหี้ย
เอา อีเหี้ย
อ๋อ อะไรใกล้ อ๋อ ไอ้เหี้ยกวนตีนหน่อยสัตว์เราเริ่มแล้ว
คุณนึกว่าอยู่ล่างไอ้เหี้ยแม่งมันเริ่มมันเริ่ม
เออเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเกมไม่กดเกมสัตว์
ใครบอกว่า
เออได้
เรามีพิซซ่ากี่ชิ้นนะอ่าเยสชิดขอเยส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 มีอีกมีอีกมีอีกแล้วมีอีกอ่านับดินับ
หมดแล้วหมดแล้ว
นับค่อยคอมนับไอ้สัตว์
สอง สี่หกแปดเก้าเฮ้ยเมาส์เมาส์
บอกเบิ้ล
เมาส์เบิ้ลเมาส์เบิ้ล
เออได้เอสอะ
โอ้ย
นี่ไง
โฆษณาพ่อมึง
เขาต้องหากินพี่ทำใจหน่อย
เฮ้ยกูก็ต้องหาเล่นนี่เหี้ยโคตรหน่วงอะ
คนขาวนี่โคตรดีเนี่ยตัวผู้หญิงได้ของกูเคได้ไหมล่ะการเพิ่งวิ่งได้
แต่เพิ่งนำคนที่ได้ที่ผมไปตอนนี้ฉันได้ที่เท่าไหร่
ที่หนึ่ง
ตอนได้ที่หนึ่งไง
ไม่ดิก็กลายเป็นที่สองไหมอ่ะก็แบบ
ใช่เออเพิ่งนำคนที่สองก็ได้เป็นโอ้ยเฮ้ยเมาส์เออ
ที่มีคน เออ
เออ นี่อ่ะอันนี้ไม่โง่อันนี้
เออ ว่าไอ้กูตอบถูกแล้ว
อันนี้อะไรที่หนึ่งอะไรครับ
ต้องมาเป็นหนึ่งอยู่แล้วล่ะ
เหี้ย
อันนี้แบบ
โอ้ยเลื่อนไปทางซ้ายตัด
มึงคิดได้ยังไงวะมึงเห็นมึงเห็นกรอบมึงมึงแก่อาหารเรือไอ้
ไอ้เหี้ย กวนตีนเหรอไอ้เหี้ยนี่
ไอ้หาเจ้าเหมียวมึงก็เอาแมวก็ไปหา
อ๋อ อ่า
ไม่ได้ว่ะ
เอาไม่ได้
มาดูกราฟอดิ
ไม่มันเอาออกข้างล่างข้างล่างได้เปล่า
หรือแม่งมันก็ข้างบนอะที่ที่มันเป็นอาหารอะ
เออ
ฮะเออแม่งเอ้ยเกมไม่ง
โอ้
เกมเป็น
เนี่ยกูครับ อันนี้กูเคมกูดิ
เออ
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
ยไอ้เหี้ยมี
กินได้ด้วย
มีโฆษณาทุกช็อตไอ้สัส
กูมีเด็กเล่นเลยเนี่ยแม่ง
เล่น
ไอ้เหี้ยเอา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 
ดาวน์โหลดเป็นบุ๊ก
กินเด็กเล่นดี
เออ แม่งบังคับ
ตีข้าวอ่ะ
แม่งยังไม่มีปุ่มกดไอ้ออกให้กูอีกเออ
กินเด็กเล่นดี
เอ๊ะถัดไป ไม่ของคุณ
มากคุณ
เออปินเน็ตเล่น
ลูกบอลสีเขียวไหน มันเป็นมันเป็นแบบ
สีเขียว
อะไรนะเร็วกาว
อ๋ออ๋ออ๋อ
กาวเออ มันเป็นการผสมสีอ่ะหรือเปล่าวะ
นี่ไง กูครับ ฉลาดถ้าเลี้ยงสีผิดก็แพ้
โอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวทำไม ไอ้
เสียเดียข้อโฆษณาเทียข้อ
หนึ่งข้อหนึ่งโฆษณาหรือเมาส์กู double click ไปโดนวะ
ไอ้เหี้ย เล่นเล่นเล่นไม่น่าใช่อะไรเหี้ย
เฮ้ยแม่งกูหิวเลยอะแม่งเอ้ยกูหิวเลย
เยอะกับเหี้ยเลย เนี่ยเล่นจบเนี่ยไอ้เหี้ยคนสร้างไม่อยู่เลย
เหนื่อยอะไรไหมมึงมึงมึงเหนื่อยไหม
ตรงนี้เมียอยู่ปกติ
คอดูดิ
ฟักทองไงฟักทอง
มั่วฟักทองอะไร
นั่นน่ะไอ้ผู้หญิงที่มันใส่เอ่อ
เออ อันเนี้ยมันจะมัน
โทรี่อ่ะ
กดไปก่อนเลยก็
มึงลองชี้ที่เขาว่าผิดปกติดิ
เออผิดปกติ
เออมึงอะไรผิดปกติเข้าความหมดแหละหรือไม่ก็
อ้าวไม่มี
เฮ้ยอะไรวะ
ยากจริงว่ะอันนี้อ่ะ
นั่นไงที่มันปอปออ่ะ
ฮะ
ที่มันเป็นปอปออ่ะเออนั่นแหละประมาณนั้น
ไม่ใช่หรออะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไอ้ตรงข้างลงมาแถบข้างบนอ่ะบนสุดเลยอ่ะไม่ใช่หรออะไรวะมึงดูดิ
วิทยา
นั่นอ่ะ
มันยากจังวะ
ไอ้เหี้ยยากเอ้ยเวลสิบครับ
เออ
อะไรเนี่ย เอ้ยเหมือนกู
มึงทำสิหาไอ้
นะไง วางล้ม
ที่โตที่โตอ่ะเก้าอี้อ่ะอ๋อฮะสิ่งนี้วะ
ฮะ
เอามีหกนิ้วไอ้เหี้ย
ความแม้จะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
แรงจะเป็น
เดี๋ยวโฆษณา
เขียน
อย่างไรฉัน
เป็นป้ายไหม
สนใจได้ฟัง
เย้เย้อ๋อ
ทำไมอ่ะ
ช่วยเล่นเกมไทยปริศนาพี่
กดกากบาทกดกากบาท
กดจะมีเหี้ยอะไรแม่งหลอก
อะไรกดกากบาทแล้วแหละ
แม่งโง่
เขาเรียกว่าสามมันสมองเนี่ย แต่ถ้ามีพี่ต้องเป็นสี่มันสมองพี่
อ๋อเฮ้ยสีมันสมองแน่นอนผ่านนะครับคิว
เมื่อกี้ก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ
ทุกคนอะจะหยอดถึงมึงเอานะ
เออ
กูไงแล้วจบที่กูไงแค่นั้นแหละ
ใจ
ไปแต่ไปแต่ไป คนอะไรมีหกนิ้ว
เอาหนึ่งเอาหนึ่งไอ้เหี้ย
กูไงหกนิ้วสับ
คนใน
ปิดนิดอ่ะ
คนในมีหกนิ้ว
ปิดนิด ปิดนิดเล่น
เฮ้ย
เลย
ไอ้เหี้ยจบ
เออมึงมึงไงเพราะเพราะเพราะ
ทำได้ด้วยอยู่ได้
เพราะมึงเล่นในคอมไงเออ
สวย
เฮ้ยเอาแล้ว
คนมีอะไรหก
คนนี้พี่
อะ
นิ้ว
อ้าว
กดมั่วไอ้เมาส์เดี๋ยวมันคลิก
ไอ้ไอ้เหี้ย
บอลเลย
เอาเอามาไปกินเราผ่านเฉยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูกดอะไรเนี่ย มันไม่มีเน็ตไม่ใช่หรอ
ไปไปท้ายไปท้าย
ไม่มีเด็ด เรื่องอะไรเป็นโบนัสยายยายอ่ะไม่ไอ้นี่ตอน
ยังมีรีรันอยู่รีรัน
อ่ะอาจจะต้องรีแอปพลิเคชันไง
ไหนไปอ่านก่อน จงรักแอปเปิลห้าลูก
จงจงจับแอปเปิล
เออจงจับเออกูเพิ่งอ่านไทย
แต่มันเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันไม่มีเน็ตแต่มันมี Wi-Fi กูกูเพิ่งเห็นเดี๋ยว
กู กู กูเพิ่งกูเพิ่งอ่าน
ปิด
อ่านไทยถูกไปสิบข้อไอ้เหี้ยแม่งแม่งกว่านี่แม่งไม่ไม่รู้ถูกข้อเลย
เออ
เย่
ปิดให้หมด
พี่เพราะว่าอะไรเมื่อกี้พี่กดปิดปิดไฟแล้วแบบ
เจ็บไปไอ้เหี้ยเปิดไปไอ้เหี้ย
ไม่อยู่เว้ยเพราะอะไรเพราะบอมพี่เบิ้ลเว้ย
อ๋อเมาส์กูเบิ้ลมันเลยเปิดเองไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ย
เปิดไอ้เหี้ย
ของแท้ของแท้ของแท้
เออง่ายแล้วอันนี้ก็ชิวละสบายกูละ
อืม
อืมไม่เห็นแล้วเว้ยเออไปแล้วไปแล้วแล้วเนี่ยเนี่ยหมายชิกเลยวะ
เกมเนี้ยเบนเทรส
สมาชิก VIP เลย
หนึ่ง
แต่เป็น
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูว่ามันคนตีนว่ะ
แล้วกดอันที่มันร่วงดี
เออต้องต้องต้องร่วงดิ
แล้วกดอันที่มันร่วง
เหี้ยกูโง่ตั้งนาน
มันกดอันที่มันร่วง
อ่ะ
เฮ้ยอิงแลบ
เฮ้ยมึงตีเตะโอ้ย
โอ้ยใจเย็นครับใจเย็น
ฝึก ฝึกฝึกฝึกเอฟแลบไอ้เหี้ย
ฝึกเอ็มแหละแบบซีครับ
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้
ผมจะกระโดด
ความต้องการจะกระโดดข้ามฟากไปให้ได้
ข้ามฟากไปให้ได้
อันนี้กู
มึงก็จับแมวกระโดดไปดิ
มึงมึงต้องลากแผ่นดินมาอ๋อไม่ใช่ให้ให้เห็ดให้เห็ดให้เห็ดเห็ดให้แมวกิน
แล้วลากไปดินมา
เออว่ะเห็นให้แมวกิน
แล้วมันจะกินเหรอ
เออว่ะมึงมามาริโอไง
เออ
เออมาริโอ
เออมาริโอย่า
เยี่ย
เอ้ย
เนี่ย
โอ้ย
กูคุ้นๆอยู่ไอ้เหี้ยเพื่อนกูเล่นจะแม่งให้กูไอ้เหี้ยกูไปเลยเออ
อะไรอ่ะปิดบันซ่านตายกันไป
มาซะ
เมื่อต่อดิ
ว่าอะไรมึงต้องปิดแอป
นั่นปิดอ่ะเออ
แล้วก็เปิดใหม่ เอา
เออ
อะไรวะอาลีมั่วมึงมั่ว
ไม่เขาไม่โดนมั่วเขาเลยคิดเยอะเกิน
บิด
เดี๋ยว
นี่อ่ะ
สี่บวกห้า
ไม่ต้องเอาคูณของไม่เหรอคูณอ่ะ
สี่บวกห้า
ต้องคูณก่อนต้องคูณก่อน
ต้องคูณก่อนห้าคูณห้ายี่ห้า
ยี่ ห้ายี่ห้า
ห้าห้าสิบสิบสอง
ยี่ห้ายี่เก้ายี่เก้ายี่เจ็ด
ยี่สิบเก้า
ไปจะเป็นอีกยี่เยี่สิบเจ็ดเนี่ยกลัวห้ากลัวห้าห้าบวกกันเวลา
มองเบิ้ลยี่สิบสองอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยอันนี้มันไม่หลอกเว้ย ถ้าเป็นกูกูถ้าเป็นกูกูเรียง
เฮียบอกเองแค่ไม่ต้องคูณเฮียกูบวกเฉย
ไม่ต้องคูณทำไมเห
ลงแต่เด็กก่อน
ๆตรง
รอวะเอา
เฮ้ยย่ามึงมึงอย่าเพิ่งดิมึงให้พวกกูจำก่อนดิ
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าแปดสิบประปอนเบื่อ
เออ
หนึ่งสี่เก้าแปดสิบตอนนี้นะขอจดก่อนใจเย็นใจเย็น
หนึ่งสี่เก้าหนึ่งแปดห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่แปดห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสี่เก้าแปดศูนย์ห้าเจ็ดสิบเอ็ด
หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสิบแปดอ๋อ
ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสี่แปดห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
กดไปเลย หนึ่งสี่แปดห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งอะไรอะหนึ่งหนึ่งอะไร
หนึ่งเดือนก่อนเลย
หนึ่ง
เดือนก่อน
อันนี้เหรอ
ไม่ได้
นอน
เออ
โอ้ดีเออไอ้นี่มันไม่ใช่เพื่อนไอ้นี่เหี้ยคนที่มีแบบนี่ดูสิรางวัลรางวัลกี่เอออะไรเนี่
เฮ้ยโฆษณาไม่มีว่ะ
อ่าของไอ
ย
อ่ะ
สี่สิบไหมเขียนเลยสี่สิบไอ้เหี้ยเขาถามตัวเลขที่ซ่อนอยู่คือเลขอะไร
อ๋อ
ง่ายจังวะ
อ๋อง่ายจังวะ
เออถ้าเป็นกูว่าลบกันกูมั่วไอ้เหี้ยเดือนอะไรบ้างที่มียี่สิบแปดวัน
เมษา
ดี
กุมภา
มกราเออกุมภามีสามสิบเอ็ด
เดือน
กุมภา
ใช่เหรอ
เดือนที่เท่าไหร่วะ
มันมีทุกเดือนอ่ะมันมีทุกเดือนอ่ะ
เดือนเดือน เดือนสองเดือนสองเออวันนี้ทุกเดือนนี่
มันมีทุกเดือนเมื่อเขียนไปได้สอง
เขาบอกว่ามีที่มียี่แปดวัน
อย่างว่ายี่สิบแปดก็ได้ไหมเหรอ
เอ้ย
เอ้ามันว่าเหรอ
มีทุกเดือนไงไอ้เหี้ย
มันมาไหนมันมีทุกเดือนยี่แปดอ่ะ
อะไรวะ
เออวะแล้วทำไมตอนแรกอ๋ออ๋อมันพิมพ์อันนี้เนี่ย
ฮะไงกูฉลาดไอ้สัตว์
ครับเพราะมันเก่ง
จะทำอยู่ที่ไหน
หนูขาวแม่งขี้โกงกับสิ่งนี้ด้วย
<laughs> เนี่ยกูแม่งไอแซคนิวอันนี่อ่ะ
เปาคู่แม่รับเชิญเข้าในปาร์ตี้น้องเหมียวเหม็นบ้านน่ะเหม็นบ้านน่ะ เออ
กูมั่วกู
อีนี่อันนี้อ่ะแล้วมันคลิกไปโดนแม่งคลิกว่าไปโดนแม่งตัวราคา
สวัสดีค่ะ
ขโมยละขโมยก้อนเมฆอ่ะ เออ
เฮ้ยหลังขยะฟาดดีอีดอก
ที่เราเป็นยาว
ลงจากหนู
ลงจากหมู
มือก็ออกจากกรอบนี
มึงมึงเดินอ้้อมดิมึงเดินอ้อมเลย
เออ
เออ คิดนอกกรอบมานะไอ้เหี้ยไอ้กรอบไอ้สัส
ฮัลโหลไอ้เหี้ยกูก็เอ้ากู
มึงดูทางที่สองกบไม่มีทางไปได้เลยแล้วน่ะ
ทางตันหมดนะฮะ
เออไอ้เหี้ยแม่ง
ระเบิดตู้ม
เยส
เอ้า
เยส
อะ
ไอ้ว่าเป็นไอ้นั่นแน่วะ
อ่ะ ก็กูฉลาดไง
เอาเดี๋ยวอยู่ในยังไม่ต้องกิน
ปวดขาวทำไมสี่หมื่นวะเหี้ยเสื้อจริงว่ะซื้อซื้อน้ำอีกแสนหนึ่ง
เออ
เด็ดอะไรวะ
กูก็ไม่รู้ไอ้กูมั่ว
ไม่ไม่ไม่ได้จังที่เลย
เกมดีจัง
มึงก็เพิ่มจุดไปดีจุดอะพอลูกต่อออกมาได้แย่จังช่วยทีสิมึงก็โทรใหม่ไหมพี่โทรใหม่โทรใหม่
เออ
กูพับ
พอถูกกว่าเนี่ย
แล้วกูทอยไงอะ
เราทำไงอ่ะ
มึงต้องเขย่า
ไม่ด่าที่อยู่
เย็ดแม่กูเล่นโทรศัพท์ไอ้เหี้ย
เขย่าคอมเหี้ย
ไอ้เอาเข้ามา
เขย่าคอมไม่ยากเขย่าคอม
เฮ้ย
เฮ้ยมาเลยอะไรวะแค่ไป
ไปคิ้วเหยเหี้ย
กดกด skip ไปเลย
ไอ้เหี้ยกูใช้
เขย่าคอมนี้ลองลองเขย่าคอมลองเขย่าคอมลองเขย่าคอมเขย่าคอมลองเขย่าคอมดู
คำใบ้ไปแล้วไม่เจ๊ ไอ้ก็เหี้ยอะไรสัตว์
ยกยกยกขึ้นมาแล้วขยับเลย
คุยโอ้
เขย่าขึ้นลงมา
ซ้ายขวาไปเหรอยกขึ้นลงวะ
เออเดี๋ยวก็ลงกันดูดิ
ได้หมดแล้วเนี่ย
นี่จะขายขายอย่างเดียวเลย
เขย่าคอมเลย
เขย่าคอมต้องกดเขย่าคอมเว้ย
ก็เหี้ยอะไรสัตว์แอปจำลองไอ้เหี้ย
โอ้ไปยิ้มเลยเหี้ยเลย ยิ้มเลย
เอาแม่
มันกินไม่ได้
ไอ้เหี้ยกูยี่ห้ากูเผื่อใช้คำ
เปิด เปิดโฆษณาอ่ะ
โอ้ยไหนก็ไหนไหนได้เหี้ย
ใครเอาคอมไปดิรอให้ดิไม่เป็นไรหรอก
เขย่าคอมเขย่าคอม
มันไม่ได้
เอามาพี่
เอาทำเหี้ยมึงก็ขยั
มองอย่างหนูที่ที่โคตรน่าสงสารอยู่ดีอะ
พี่กล้าเขย่าคอมเหรอวะ
ทำเหี้ย
พ่อของกล้าไงพ่อของเปียวไงอ่ะ
เฮ้ยทีกูอยากดูโฆษณามึงไม่ให้กูดูนะ
เนี่ยอะไรเงี้ย
ไอสัตว์
แต่ไม่เต็มพิกัดเลยมันมีแต่ไปชิ้นเยอะเลย
เนี่ย เฮ้ยกดเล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 ยกดเริ่มไงกดเริ่มไงเริ่มไงเริ่มไงเอาไอโฟนพี่อ่ะ
เออเอาโฟน
อ้าวไม่นั่นไปเลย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 เอ๊ะบ้าเดี๋ยวดีจัง
อ่าได้แล้ว เย้ ว้าวดูช่วงดีจัง
คนนี้กดสคริปต์นี่เอ้ยลองคลิกที่ลูกงัว
ช่วงนี้
ที่ลูกงัว
น่ามันเยสกันก่อน
เออต้องเรียกก่อนพี่
ให้มัน yes กันก่อน เฮ้ยโฆษณากำลังจะมา
แล้วคนทำไมอ่ะที่อ่านอนาคต
เออ
ชีวิตกูบัดซบจังไหมเฮียต้องมานั่ง
แล้วพี่รู้ว่ามันจะให้พี่แบบเขย่าคอมพิวเตอร์พี่น้อยเดี๋ยวดูอีกเว้ย
อยู่แล้ว
เขาจะให้เดาแค่มึงเดาของเกิดเลย
แมวตัวไหนอยู่ด้านขวา
อ๋อ ถ้าหันมาก็
เราโดนซ้าย
ขวาเลยมึงก็คิดมันดิพี่โมพี่ก็ลองแบบจับจับแมวได้ปะจับแมวได้ปะพี่ลองเลื่อนหน้าจอนี้เลื่อนแบบเลื่อนแบบกระดาษอ่ะเออ
เอา เฮ้ย
โ
อีอ่ะ
คตรเหลี่ยมเกมไฟ
เออเกม
ใครบอกเกมที่พี่เหลี่ยมไว้ครับ
เฮ้ย
กวนตีนเหรอ
บอลเลือดเยอะเกินพี่
ฮะ อะไรเมาส์ double click ไอ้เหี้ยแม่งมั่วจัด
เลย
ฮะบอลตันเหรอวะ
มีลูกในเสื้อตัวนี้ทั้งหมด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ขอดูเนี่ย มันต้องดูข้างหลังด้วย
เจ็ด แปดก็แปดไง
ต้องดูข้างหลังด้วย
เฮีย
กูใครครับกู
ไม่เหลี่ยมเลยเหรอวะไอ้สัส
กูเซอร์ไอแซคนิวอันไอ้เหี้ย
อย่างนี้ไม่เหลี่ยมไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ดิอะไรเนี่ยใครเก่งคณิตเอาดิ
แปดบวกสาม
เนี่ยหก
แปดบวกสามก็สิบเอ็ดไง
สามสิบหกสามเจ็ด
สิบเอ็ดมึงก็ตอบตรงไปดิมึงอย่าคิดเยอะดิ
เออคิดเยอะ
สิบเอ็ด
โอ้
สิบเอ็ดเอออย่าคิดเยอะดิเออ
อ๋อไอ้พวกนี้มันได้คำอ๋อไอ้พวกนี้มันได้คำตอบแล้ว
คือเกียร์ ไม่ไม่ไม่ ด่านด่านเมื่อกี้อะคือมันทดสอบว่ามึงคิดเยอะหรือเปล่าไอ้เหี้ย
นี่ดูบุญกำบัดเนี่ย
เฮ้ย เอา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 
อ้าวเราเรียบร้อย
เออเดี๋ยวทำไมด่านมัน
เกมจบจากเฟซบุ๊ก
งงเลยงงเลย
เฟซบุ๊กไม่รันไอ้เหี้ย
เอ้ยกูจะผ่านกูจะผ่าน story ครบแล้วขาด story ครบแล้ว จริงที่แล้วก็สุ่มหาตัว mythic ไอ้เหี้ย
ชีวิตช่างบัดซบไม่มีอะไรเล่นเล่นเกมมันจะ
ไม่เขาไม่ได้เกมปัญญาอ่อนพี่เขาเรียกเกมทดสอบสมองเหี้ยเหมือนเหมือนเราอยากได้สมอง
อ๋อ
เออ
หรือวะ
ทดสอบความเหลี่ยมเนี่ย
ไม่รู้
โอ้ยอันนี้อัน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 นี้กูเคยเล่นอันเนี้ย
เออ อ่ะทำนี่เคยเล่น
ทำทำ
เคยเล่นนะ
เคยเล่นครับ
จำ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 ได้ไงเนี่ยว่าเคยเล่นทำไมไม่
เอ้ยอย่าพูดเอ้ยอย่าพูดครับอย่าเพิ่งพูดครับ
ไหนอะเคยเล่น ได้ได้ได้
กูจำได้อยู่แต่ไอ้ด่านเนี้ยแหละที่กูกูเล่นไปเล่นมา
ก็อยากยิงเลยพี่อ่านอ่ะ
เหี้ย
พี่อยากพามาต่อดี
เออเอาขยับมันจะขยับสะพานมาต่อกันได้
ไม่พี่ก็ลองปัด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 รูปดูดิ
ให้กูเดานะแล้วจะต้องเอียงโทรศัพท์ให้สะพานมันตกตอน
เย็ดแม
เออเฮียกูว่าเฮียกูว่าใช่หรอแล้วแม่งเอ้ยเอ้ย
ตอนกลาง่เนี่ย
เร็วสามแล้วกูไปสุดเลยผมผ่านมาแล้วพี่ตอนนี้ขาดแค่ตอนนี้เดียวก็ผ่านจบเลยจบเราจบ
เลยน้อง
แล้วเขาวะ
เฮ้ยเดลี่วาดีว่าปวดรับยี่
อะไรสีทองวะคืออะไรวะ
ได้ยี่สิบอ่ะ
กลุ่มนี้ตัวอะไรเข้าตู้วะเนี่ยตุ่มหมดไม่เงียบ
ไม่ต้องสนใจตัวหน้าตู้น้องแม่งหนึ่งตีแน่ๆ